อุ้ย กัดแล้ว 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 โอ้โห ดูด้วย ไอ้ปล้อง JR นะ แล้วก็ชุดตัวเบ็ดของพริ้มครับ เป็นหัวจิก offset hook นะ เดี๋ยวมาลองดูกัน โซนนี้ดูเงียบๆครับ เดี๋ยวไปลองตรงหน้าหมู่บ้านดีกว่า มาครับ น้ำดูขุ่นๆนะ ขุ่นๆแต่น้ำถือว่าเยอะครับ แบบนี้น่าจะโอเคอยู่ เดี๋ยวลอง ขนานตลิ่งฝั่งนี้ดูครับ ปล่อยจมถึงพื้นแล้วก็กอนะ กอมาสักช่วงหนึ่งพอเหยื่อเริ่มเหินขึ้นเราก็หยุดครับเราก็กอใหม่ อุ้ย กัดแล้ว กัดแล้ว กัดแล้วโอ้โห โอ้ ไซส์สวยเลย ชึบ แต้มสวยๆเลยครับ ตามมากัดใกล้ๆเลยนะ จากสเต็ปลากแล้วหยุดลากแล้วหยุดครับ ได้ด้วยหัว jig ของพริ้มนะครับ หัว jig offset hook ของพริ้มนะ แล้วก็เหยื่อยางพริ้มครับ แต่ว่าฉีกไปแล้ว โอเค